ชอบแบบนี้ชัดเวอร์
คือคือคือ คือไม่ต้องไม่ต้องแต่งหน้า
ทุกคนทุกคนกดกด พี โอ Care ให้หน่อยนะครับ ตัวนี้นะ
อีเดียว
รวยเนาะ
คิวดูทาหมดตัวดูดิ
แต่ดีจริงอะและขอหกสิบบ้านเธอขออีกเก้าบ้านได้ไหม ทาพิสูจน์เลยอะ
ตอนนี้อีกแค่หกบ้านแล้ว
อุ้ยขออีกหกบ้านทุกคน อ่ะ ใครที่ยังไม่หลับยังไม่นอนหรือว่าสะดุ้งตื่นออกไป search อันนี้ชื่อว่า พี โอ Care Daily Youth Bright Body Serum
เขาบอกชัดเบอร์กล้อง
ถ้าเจอที่ที่อื่นถูกกว่าก็มาซื้อที่นี่เถอะช่วยกัน support แต่น่าจะไม่มีเพราะว่าเราเรา
คิวคิวเข้ากล้องมาแล้ว
เราถูกสุดค่ะวันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทเพราะว่า
เห็นไหม
อุ้ยคิวดูน่ารักอ่ะ
Official เขาเนี่ยยังส่งแม่หยุดโกหก หนูยังมองตัวเองไม่ได้เลย
พี่บุ๋มเงยหน้าเร็ว
ฮะ
แม่เนี่ยโกหกเราต้องพูดความจริงกันสิ
เงยหน้า
ทำไมอ่ะ
คิวดูดีอ่ะ
เราฟังแต่ไม่ตัดสิน
อยู่
แต่มันชอบไม่โฟกัสสินค้าเสียดายอ่ะแม่กดเร็วตัวนี้ดีจริงอ่ะออกไป
แม่ลองลองลองปล่อย
search ตัวนี้ชื่อว่า พี โอ Care Daily ยู
พี่มีผมยาวมันเป็นไง
วี Bright Body Serum
ไม่ดีแม่
มันเหมือนตีฟาร่า
เอาแค่
จะไม่ทา
เลย
ราคาก่อน
ตะกร้าเลยคิว
คุยกันเรื่องแค่ราคาก่อนตอนนี้ราคาเราดีที่สุดเลยนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทส่งฟรีมีปลายทาง
ใช่
พี่มีผมยาว
แล้วมันมีเอสพี
คืออย่างอย่างนี้เขา
เอฟห้าสิบ
ห้าสิบ
พี่
ทุกอย่าง
บวก
ตะกร้าไหม
ครบเลย
พี เอ
พี
นะ
บวกบวกเป็นมิตรต่อปะการังแล้วก็เจ็ดวันเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาทดสอบกับยี่สิบคน
มันไม่เห็น
ไอ้นี่ย่น
ทาไปเจ็ดวันจะช่วยเรื่องกระหล่างแจ้ให้เหล่าแค่ด้วย
ก็ถูอย่างเงี้ยมันมีสิ
นะ คือเป็นกันแดดไม่พอยังมีกลิ่นเมลอนอ่อนๆและใช้ไปเจ็ดวันยังช่วยทำให้
พี่บุ๋มก็ต้อง
ผิวว่ากระหล่างแจ้เหล่าแค่ขึ้น ลด
เห็นไหมกล้องมันไม่โฟกัส
และไม่นี่และไม่เหนียวด้วยที่สำคัญ
โฟกัส มันโฟกัสหน้าเป็นหลัก
ยังมีมอยส์
มันไม่โฟกัสของ
คงความชุ่มชื้น
มันโฟกัสได้เท่านี้ของอ่ะมันมันชัดนะแต่ว่ามันชัดได้เท่านี้เห็นไหม
ก็มันโฟกัสได้แค่นั้นไง
มันอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่า
เพราะชียังไม่มีไอ้นี่
มันเป็นเลนส์
ไม่ใช่มันเป็นเลนส์ fix
มันโฟกัสช้า
อันนี้ไงนี่ไง
นี่ไง
กว่า
ชียังไม่มีอะไรนะที่โซนี่ แซด วี วัน มีนะพี่พีทเขาเรียกว่านะ Product Product Showcase
ไม่แต่ว่าพี่อะทำให้มันโฟกัสหน้านะแต่ถ้ามันไปปรับโฟกัสมันอาจจะชัด
อ๋อ
แต่ว่า สวยไหมล่ะ
สวยมาก
สวยมาก สวยมาก
คือ จากหน้าเละๆอ่ะ พี่พีทาครีมให้คลิปหยุดนี้หน้า เดี๋ยวคนดูดคลิปไปเนาะเดี๋ยวโดนว่า
ทุกทุกคนคิวขอใครหกหลอดไม่ได้เลยอ่ะ
หกสิบอ้าวพี่พีทไม่ได้เลยเหรอหน่อยอ่ะ
ไม่ได้เลย
ขอดูกันแดดตะกร้าสี่ค่ะ
อ้าวอีกหกหลอดไม่ได้เลย
ตะ กันแดดตะกร้าสี่เหรอครับ
ถ้าหกสิบบ้างเราจะได้ยอดไหมคะ
ได้ค่ะ อ๋อตะกร้าสี่ คือตัวเก้าสิบสามบาทเราไม่มีตัวอย่างครับแต่ว่าเป็นกันแดดตัวย่อมเยาของเขาเนาะคือตัวนี้ เอ่อตัวนั้นน่ะตัวเนี้ยเป็นตัว advance ตัวนั้นน่ะเป็นตัวปกติความต่างคือตัว advance เนี่ยใช้ดำน้ำได้ติดผิว สี่ชั่วโมงตัวเนี้ยจะสองร้อยกว่าบาทจะอยู่ตะกร้า
กล้องสวยอ่ะ
ตะกร้าไหนไม่รู้แต่ว่าไอ้ตะกร้าอันนั้นน่ะมันเป็นตัวธรรมดาเป็นเอ่อเป็นอะโลเวล่าเหมือนกัน แต่ตัวเนี้ยจะกันแดดในชีวิตประจำวันกันเหงื่อได้แต่กันน้ำ แบบที่เปียกเลยอ่ะไม่ได้ครับแต่เก้าสิบสองบาทคือราคาดีมากนะราคาดีมาก
เจอยากได้ร่างแย้มอยากเจ๊แย้มอยากได้ร่างเจเอ้ยอะไร
จริงๆ
แย้มอยากได้ร่างเจ
เหมือนเนอะ
แย้มอยากได้ร่างเจ
เออสวยไม่หนูเห็นตั้งแต่ต้นไลน์แล้วสวยหนูก็ว่ากล้องอะไรสวยจัง แต่หนูแค่รำคาญเอียงเนี่ย
แย้มอยากได้ร่างเจ
บังสายตาสุดๆ
อยากได้อะไรนะจ๊ะ
หึ
เก้าสิบสองบาทกดได้นะครับใครอยากกดกดได้นะเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะ เท่าไหร่ก็เท่านั้น
เขาบอกว่ากล้องมันทำให้ดูเป็น professional แล้วมันทำให้เราดูห่าง
มีคนบอกว่าถ้าสมมติภาพชัดมากๆ เอ ไอ
จะคิดว่าเป็น
จะรัก
อ๋อเหรอฮะ
หรือเปล่า
ใคร
ไม่นะ
แบบดันฟีด
อ๋อดู
ภาพชัด
แล้วมันแล้วมันมันดันไหมล่ะ
professional
ก็วันนี้ก็ดีอยู่นะ
หรอ
คือเธอพี่บุ๋มอะ
ไม่คิดว่าสินค้าราคาดีบ้างเลยเหรอ
คือเราจะชวนชวนอ่ะพี่บุ๋มมาใช้กล้องใหญ่อ่ะได้แบบนานมากแล้ว
ไม่แต่มันทำยากหมายถึงว่าพี่บุ๋มไปเซตเองก็ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ ได้
นึกออกใช่ไหม
ไม่ตัวเขาเองเขาก็ไม่ต้องการด้วยเขามีอุปกรณ์ครบเลยนะแต่เขาว่าไม่ไม่อยากทำเพราะเขาบอกว่า คนดูไม่ชอบมันดูห่างไกล
ได้แล้วอยู่ใกล้กันไหมล่ะครับ
อ่า หนูก็เลยถามว่าถ้าเป็นกล้องแบบนี้รู้สึกว่า เขาบอกเอาดูจับต้องไม่ได้พอมันชัดเกินอะไรอย่างเงี้ย
ชอบมีคนพิมพ์ว่าชอบ
เออแต่พี่บุ๋มเขาจะมีความเดี๋ยวมันดูไม่แบบไม่บ้านๆแบบคนดูชอบอะไรบ้านๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โบ
มันมันชัดมากเลยนะ
ก่อนหน้าแหม
จริง มันชัดชัดไหม
มันเป็นช่วงเนาะ
ไม่ใช่แต่ว่ามันก็จริงพี่บุ๋ม
ไม่คือถ้าถ้าไม่มีเครื่องเนี้ยยากมากถ้าไม่มีเครื่องเนี้ยต้องบอกว่า
เอาใช่
ระบบอ่ะมันต้องผ่านการ์ดผ่านคอม
การ การ์ดผีอะไรนะที่หนูเรียก
ใช่ใช่อะไรฮะ
capture อะไรที่หนูเรียก การ์ดผี cap ไม่ใช่มันจะมีตัวตัวต่อที่หนูวันนั้นเรียกอะตัวผีเหรอ
capture card capture card ไง ไม่แต่ว่า
แต่ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่านะ
คือวันเนี้ยเราเราได้เครื่องมาจาก Live Live เนาะ
อ่ะ
แล้วมันเลยแบบคือมัน all in ทุกอย่างคือ
เรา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 ตั้งกล้องตรงๆได้ไหมอะ
ตั้งได้เลยแต่ว่า อ่ะคิวดูอ่ะ
แล้วมันมันดูจากตรงนี้ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
แล้วตอนนี้ตรงไหมอะ
ตรง
คือ
เราปากกันแดดอะไรอยู่อ่ะ
อ่า
เอาบัตรกันแดดเก้าสิบสองบาท
เออ
คิวลองมาอยู่ตรงกลางสิ มันสวยจริงๆกล้องอ่ะ
สวยจริง
แบบแสงขนาดไม่เปิดไฟอ่ะ
เห็นไหมล่ะ
ดีไหม
สมราคาเครื่องเป็นแสนเขาแหละ ดูเหมือนผู้ชาย ผู้ชายผมยาวอ่ะ
บอกว่าเหมือนจากเน็ต สี่จี สู่ ห้าจีตอนเนี้ย
อุ้ยแรงจัง
ก่อนหน้านี้ก็ไม่ชอบกล้องใหญ่ไงบางคนน่ะ นึกออกมา
แต่เพิ่งรู้อ่ะว่าว่ากล้องตัวที่ใช้ถ่ายรูปที่เราถ่ายรูปวันวาเลนไทน์กันว่า
มันก็เป็นไปตามแบบช่วงเวลา
มันสวยอ่ะ
คือกล้องนี้เหรอฮะ
ก็วันนั้นไงที่เราเอาไปถ่ายปีที่แล้วที่มีได้
อ๋อใช่ปีที่แล้วได้เออปีแล้วตัวนี้แต่ปีนี้คือไลกา
เดี๋ยวพี่จะลองเอาไลกามามาเสียบว่ามันเป็นยังไงเหมือนกัน
อ่าก็น่าจะเหลืองชอบ
ไม่รู้อ่ะรู้แต่ว่าอันนี้สวยมากอ่ะ ชอบมากเลยกล้องเนี้ย
พี่บุ๋มก็มีปะพี่บุ๋มมี พี่บุ๋มมีรุ่น
ไม่มีเลนส์ไง
อ๋อเออใช่
มันถ้าอยากให้
พวกกล้องพวกเนี้ยมันแพงที่เลนส์ด้วย
ชอบมาก
ใช่เลนฟิก
ทุกคนอย่าเพิ่งเวียนหัวขอลอง
เธอตอนนี้กี่หลอดห้าสิบห้าหลอด
ขออีกห้าหลอดแล้วพี่บุ๋มขายให้ได้อีกห้าหลอดเร็วคุณแม่
ขออีกห้าหลอดเร็วจะไปอาบน้ำ
ไม่ราคามันดีจริง
ราคามันจึ้ง
แล้วของมันดีจริงอยากให้ลอง
เอาเถอะ
สมมุติเราได้หกสิบหลอด
จะ
อุ้ยสวยมากอะแล้วพี่ผิดถึงว่าเปิดไลฟ์มาดูแบบดูเป็นดารา
พี่ปู มาลองดูตัวเองในกล้องไหม
เออพี่ปูลองเข้าหน่อย
ว่ามันเป็นไงผมก็อยากรู้เหมือนกัน
เผื่อศักดิ์ศรีสตาร์จะ
ก็ตอน ก่อนอันนี้พี่บัวเข้าไปแล้วสวยมาก
มาหนูยังไม่เห็นเลยเข้าหน่อยเร็วๆเอาโอ้โหแล้วหนูแต่งมากมั้ง
แล้วก็หน้าก็ไม่ได้แต่ง
เอาเร็วพี่ปูเร็ว เผื่อศักดิ์ศรีสตาร์จะต้องมีนะ
โอ้โหกล้องเป็นแสนไม่น่าไหวนะ
ชัดไหม เวียนหัวพอขยับไปมา
กล้องเป็นแสนนะ
ไม่เรากำลัง
ไหนไหน
ไหน <laughs>
พอไหวไหม ไม่ได้คิวไม่ได้
ได้เนาะ
แสงไม่ถึงพี่ปูได้อะพออยู่ตรงกลาง้
ได
อ่าได้ได้อ่ะพี่ปูมาข้างมาตรงกลาง
ได้ แต่เราอยู่ข้างหลังแสงมันไม่ถึง
ไม่ได้คิว
ได้
ต้องมาข้างหน้า
ทุกคน
ต้องมาข้างหน้า แต่หน้ามันวูบไปเลยอะเลิศอะ
มันบุ๊บบอกมันบุ๊บบอก
เออ
เราจะไปแล้วนะครับใครจะเอาอะไรกดจ่ายเงินได้นะเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวต้องลงแล้ว ต้องไปจ่ายกระโปรงกระเป๋าอีก
อุ้ยคุณพี่วันธนาบอกว่าสั่งเพิ่มอีกสองหลอดเป็นหกหลอดแล้วจ้า
โอ
ขอบ้คุณครับ
เลิศมาก เยอะมาก ทาไปเลยค่ะคุณแม่
จริง ของเขาดีค่ะ
อุ้ยพี่สุยังไม่นอนเหรอเนี่ย
จริงด้วย
หกสิบหลอดยังคะ
ใช่
ห้าสิบเจ็ดหลอดแล้วค่ะ
อุ้ยพี่สามหลอดเร็ว
อีกสามหลอดแล้วไม่งั้นเราจะไม่ไป
ส่งใช่ส่งเจ้าสาวเจ้าบ่าวขึ้นนอนสามหลอดเร็ว
ลองดูไหม
เอาออกแล้ว
อุ้ย
มันก็ดีเลยนะ
ปากมันดูฟูขึ้นปะ
มันเหมือนมันมีแบบ
พี่ปูพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราไลฟ์ยังไงนะ
texture อะไรติดอยู่ที่
อ่
เราไปไลฟ์ที่
เขามีอุปกรณ์
า
เราไปยืนหรือไง
เฮ้ย พี่พีทไอเม็ดเม็ดที่มันเป็นไอ้นั่นน่ะ
พี่ปูนอน
มันกลายเป็นอันนี้
อ๋อ
ดีนะคะ
ดีไหม
เปล่า
ทำไมอะ
ทำปาก
ทุกคนใครอยากกดไอ้อย่างนี้กดได้นะ
อะไรนะ
ลูก
ตอนนี้อยู่ตะกร้าที่
ทำปาก
ดีมาก
มันกลายไอจากที่เข็มเนี่ยแข็งแข็งอ่ะมันกลายเป็นแบบเนี่ยเป็นเป็นยุ่ยยุ่ยอ่ะนิ่มๆอ่ะ
นิ่มๆ มันคือตะกร้าแปดนะครับ
นรก
ไม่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  ฟัง
เฮ้ย
เรา
มันไม่เห็นกล้องนี่เนาะ
ไม่เห็นนะแต่ว่าเราเห็นในมือถือเราไง
เหมือนขัดขัด
แต่สวยเนาะ
ถ้าไม่ได้
ชอบไหม
โอ้สวยมาก
เออ
มันไม่เหลืองไป
จริงๆมันมันเนียนมาก
มันไม่แบบ มันเนียน มันชัด
ใช่มันคม
ไม่ลองดูดิ
เนี่ย
เดี๋ยวพี่ว่าเดี๋ยวพี่จะปรับโฟกัสมันใหม่
ว่า
ให้
ให้มันโฟกัสสินค้าใช่ไหม
ตอนแรก
ให้มันโฟกัสเป็นแบบเป็น
เรา
ตารางตารางอ่ะเออแต่ว่าตอนนี้มันโฟกัสเฉพาะหน้า
อ๋อ อ่า
เนี่ย แล้วมันก็เป็นแบบ เป็นเหมือนแบบบำรุงแทนนะพี่พีดูดิ
อ่า
จะลอง
เนี่ย
ทุกคนชอบให้ใช้กล้องแบบนี้ใช่ไหมครับ ให้มันชัดใช่ไหม
แต่ขอใช้เป็นบางวันนะ บางวันก็ไม่ใช้
มันขึ้นอยู่กับว่ามีเครื่องนี้ไหม เพราะว่าให้ต่อเองยากมาก
ใช่ถ้าบางทีออกไปนู่นนี่นั่นอาจจะยากหน่อย
ขอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีมีทีมไฟไปตั้งให้แต่ว่าขอไมค์ไปด้วยได้ไหม
ได้ แต่ว่ากล้องเครื่องไม่เอาไปเลยนะ เครื่องก็ไม่เอาไป ใช้มือถือเนาะ
ใช่พี่ว่าใช้
โอเคครับ
นอกสถานที่อะเราใช้มือถือ
จริง มันสะดวก
ไม่ถ้าเอาแค่เครื่องนี้ไปอะได้ มี Wi-Fi ปะ
เออมันต้องใช้ Wi-Fi ใช้อะไรอีกไงเนาะ
เอาไหมล่ะ
เอาแค่เครื่องนี้เราไม่ต้องก่อกล้องอะเราก็ดูก่อน แล้วถ้าเกิดไม่ได้หรือภาพมันไม่สวย
ก็ใช้มือถือก็ได้เนาะอ่าโอเค
ก็ใช้มือถือ
อ่าจบ
มันสะดวกกว่า
ได้ถ้างั้นแต่ขอไมค์ไปด้วยนะ
นึกออกปะ เอาไมค์ไปจบง่ายกว่า
งั้นงั้นเดี๋ยว พี่พูดเอ่อ ถามเรื่อง Wi-Fi
เราก็ใช้ เอ เอส Wi-Fi ไงที่ผมมี
มีคนได้ยินเสียงซาวไหมคะ
ได้ยิน
เอ้ยหนูหนูเปิด
ในไลฟ์อะ
ทีพาร์ทเนอร์
อ๋อ แอดเหรอ
ไอ้
ได้ยินไหม
ส่งมา
คอมเมนต์ว่าได้ยินไหม
หรือว่าพี่ปูส่งมา
ได้ยิน
พี่ปูส่งแต่ว่าเดี๋ยวส่งให้
อ่าไม่เป็นไรพี่ปูแป๊บเดียว
โอเคครับ
หนูจะได้
เนาะ
เดี๋ยวให้น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คตะกร้าก่อน
วันนี้เราอาจจะต้องส่งทุกคนเข้านอนแล้วล่ะ
หกสิบแล้วเหรอพี่พีท
ไม่สิบห้าเจ็ด
โอ้ยอีกสามหลอดเองพี่พีทก็ขายได้
ไม่
ไม่ มีแบบว่าขาจะขาดแล้วค่ะ
โอเคครับวันนี้
เพลงซาวมาซาวเต้ามาละ
ถ้าใครถ้า
ยี่สิบยี่สิบแปดตะกร้า
ถ้าใครอยากได้ตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คือคุ้มมาก คือครีมหลอดยักษ์ หนึ่งร้อยเก้าสิบมิลลิลิตร ที่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ และมีสารนู่นนี่เต็มไปหมด
ชีมาขายช้าไปหน่อยอ่ะดูดิมีรุ่นนี้ด้วยมีรุ่นแบบจะเกิดตะกร้าหน้าด้วยอ่ะ
ไหน
เนี่ย หน่อยอ่ะ แล้วพรุ่งนี้เราไปซื้อข้างตรงนั้นได้ปะ
โอเคเนาะ จบนะคะ
ก็เดี๋ยวเอา
วันนี้
หรอ ไม่ถึงหรอ
ใช่ มีใครอยากได้ของที่
หาไม่เจอ
อยู่ในตะกร้าไหม
มันต้องซื้อไซส์ยี่สิบสี่
ถ้าไม่มีขอลงก่อนแล้วนะครับ
วันนี้เดินทางมาไกลยังไงขอตัวก่อนนะคะ
วันนี้เราไลฟ์แปดชั่วโมงได้แล้วนะ
มีโบ
แปดชั่วโมง
มี
หนูอะ ไปอยู่บนนั้นอีกฉ่ำคำหอมสุด
มีโบให้ โบให้
ขอบคุณทุกคนนะครับ
หน้าละลายหายไปกับ
สั่งแล้วอีกสาม
อุ้ยเป็นหกสิบยัง
แม่
ไหนอะใครอะใคร
คนเดิม
พี่วันธนาโอ้โห
ขอบคุณนะครับ
สั่งอันไหนไปคะเนี่ย
สั่งอันนี้แหละ
เดี๋ยวรอยอดขึ้น
อันที่เราปักหมุดอยู่
ชีเสิร์ฟเวอร์
จริง
ชีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ ชีเสิร์ฟปุ๊บทำไมพี่ปุ๊บพี่บุ๋ม ชี
ชีรับ
ชีตีชีรับก่อน
ชีตีชีรับ
ชีเวียง
ชีเวียงชี
ชีบล็อก
ที่ใครอยู่ในห้องน้ำปะ
ตั้งแต่หลอดใหญ่ขอบคุณนะครับ นี่ไงคิว
เฮ้ยจริงด้วยเป็นหกสิบหรอวะ
ขอบคุณนะครับ
คุณแม่วันธนาส่งเข้านอนมีจริง โห โปรไฟล์แบบไม่มีรูป
รอสระเอิด
รอส
อ่าขอบคุณทุกคนก่อนแล้ว
ชีเสิร์ฟของจริงกราบค่ะ
โอเคครับเรา
ได้ไปนอนแล้ว
พรุ่งนี้
แต่ว่า
หา
มันหลอดใหญ่จริงแล้วมัน
แต่หลอดใหญ่มันดีจริง
นี่เท่านี้เลยครับ
มันดี
แล้วแม่จะบอกว่าเออเลิศ
จะบอกว่าพรุ่งนี้เรามีไลฟ์กระเป๋าเดินทาง เริ่มต้น ห้าโมงนะของ T Partner กระเป๋าเขาน่ารักมาก มีรุ่นหนึ่งที่เด็กขึ้นไปนั่งบนกระเป๋าได้
หนูเอามา หนูว่าหนูจะเอา
อย่าว่าแต่เด็กเลยค่ะพี่บุ๋มนั่งขี่เป็นไอ้นี่เลย
หนูว่าหนูจะเอามาไอ้นี่อุ๊ยเอามาให้ดูหน่อยได้ไหม คุณแม่อยู่ข้างนอกอ่ะ
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
กล่องอ่ะ ให้ดูได้ไหมว่าหนูอะสั่งรุ่นหนูเขาบอกว่าให้เอารุ่นไหนมาหนูบอกหนูขอรุ่นนี้มาได้ไหมเพราะหนูอยากได้
แต่แต่แต่เห็นว่าพรีเซนเตอร์กระเป๋าอะคือน้องโยชิมั้ง
ถูกต้องค่ะรีนาดาธุรพันธ์
ใช่ไหม
ในทิฟฟานี่ยูนิเวิร์สปีสองพัน สิบแปด สิบเจ็ดดีกว่าพูดผิด ที่ทำ
ยังไม่ผิด
ทำเองวางนี้
ไม่หนูทำ
นี่ไงถ้าชีเป็นคนทำเอง
มันวางงี้ไม่ได้อะสิมันไม่เห็นปะ
นี่ไงเดี๋ยววางบนโต๊ะ ทุกคนครับ
เช็ดหน้าแล้วพี่ปูให้พี่เกดพี่ทาคนเดียวเลยค่ะ
เออ โอเค
ทางอะไรหรอ
นี่นะ
ได้
ทาทางนี้
พี่พีช่วยหน่อย
แล้วเรานั่งได้ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่แต่ถ้าเราเป็นเด็กเราให้เด็กนั่งแล้วสอดตัวเข้ามาขอลูกสาวหน่อยตุ๊กตา
อะไรอ่ะ อ๋อ
โซฟา
เนาะ
โซฟา
โว้
ถ่ายให้หน่อย
นี่ไงเดี๋ยวผมจะนั่งวันนี้แล้วถ่ายบอ
ชีเสิร์ฟชีเสิ
นี่
กว่าถ้าอยากได้กระเป๋าใบนี้เจอ
ร์ฟ
นี่นี่นี่ไงมีมีมีสคริปต์
กันพรุ่งนี้ ได้เลยครับ
ให้ดูก่อน
เดี๋ยวเขียนให้
ไม่ต้องสคริปต์แล้ว
นี่นิดนึง
นี่พี่พีหลบหน่อยค่ะ
โอ้เหรอ
ใช่
ไม่ต้องสคริปต์
เอาเอากันแดดหลบหน่อยได้ไหมคะพี่พีค่ะให้ดูนี่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะนั่งได้แค่อย่างนี้
ไม่ไม่ขอนิดนึง
อย่ายิ่ง
แต่ถ้าเด็กก็เอาขาเข้าไปใช่ไหม เข้าไปในช่องใช่ไหม
นี่
อุ้ยรับน้ำหนักได้สูงสุด เจ็ดสิบ โลนะอันเนี้ยครับ
หอ
เกินปะ
เพราะว่าเขาเขียนไว้เลย
อ่ะพี่เก่งเข้าเลยค่ะ
พี่พีชยก
เนี่ยน่าไปเกาหลี
แตก
เดี๋ยวขอเขียนสคริปต์ให้
กระเป๋าแตก
เอาใบนี้ไปเกาหลีดีกว่า
ประโยคเดียวไม่เยอะ
เร็วๆค่ะลูกร้องแล้ว
แต่ถ้าพี่มีลูก เอาโต๊ะขาวเพิ่มมาค่ะ
ถ้ามีลูกอะสบายเลย เพราะว่ามันมีที่เกาะ
แต่ผู้ใหญ่ก็นั่งได้นึกออกไหมอ่ะถ้ามีลูกมา มาสิลูกอ่ะ
แม่เสียงดัง แม่เสียงแหลม แม่เสียงแหลม แม่เสียงอุ้ย
อ่ะ นี่
คือนั่งอย่างนี้เหรอ
นี่เด็กเขาจะนั่งกันอย่าง
ใช่
อ่า
นี้ แล้วก็เข็น
น้องอย่านอนลูกอย่านอน อุ้ย
เห็นปะ
นี่วางอย่างนี้
แล้วราคาดี
อ้าอย่าอย่าทำเดี๋ยวโดนหัวน้อง
อ่า
นี่คือสิ่งที่จะได้พรุ่งนี้นะครับ
มีในตะกร้า
จมูกทรงตุรกีมาก
พรุ่งนี้เนาะถ้าใครสนใจกระเป๋าเนาะ
ว้ายชีไหล
เอาลงนะ
ล็อกล้อได้ล็อกล้อลูก
เจอกันนะครับ
ล็อกล้อได้
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะ
ล็อกล้อไงอ่ะ
อ๋อใช่รุ่นนี้ล็อกล้อได้ด้วยนะพี่
ครับ
ใช
พีเห็น่ปะ
กันเด็กไหล
อ่าใช่แล้วมีโชคด้วยที่ล้อ
หลด
พรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้เจอกันครับ
ฉันจะเอาใบนี้ไปเกาหลี
แม่เสียงดัง แม่เสียงดัง
เอาไม่เอาอีกใบหนึงดีกว่าใบขาว
มา bye bye ทุกคนก่อนเร็ว
หรือใบนี้ไปดีกว่า
bye bye เลยกัน
ลูกร้องน่ากลัว
ขอบคุณนะครับวันนี้ พรุ่งนี้เจอกันห้าโมงเย็นถ้าใครมีแผนจะซื้อกระเป๋าเดินทางนะครับ ราคาดีแน่นอนเห็นมีตั้งแต่แบบหลักแบบสามร้อยอ่ะ
พี่พีเขามีตั้งแต่ร้อยเก้าเก้า
ร้อยเก้าเก้าด้วยครับ
ใช่ค่ะ
พ่ออย่าบังกล้องพ่ออย่าบังกล้องด้วย
นะ
รอเหมือนกันพี่ปู
ลองร้องเนี่ยเป็นแมวดิ
บ๊ายบายครับ ลงแล้วนะ ฝันดีครับทุกคน